สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง RuuRiZ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ deck ของ Kid Omega นั่นเองครับผม Kid Omega นะครับ เป็นการ์ดเปิดใช้งานทำลายการ์ดใบถัดไปที่คุณลงใน turn นี้ เพื่อได้รับพลังต่อสู้ของการ์ดใบนั้นนั่นเองนะครับผม โดยการใช้ชุนลินะครับ เพิ่ม สอง เท่าให้ Black Panther หรือ Nimrod นั่นเองนะครับ เพื่อให้ตัวของ Black Panther กลายเป็นพลัง สิบ และคูณ สอง เป็น ยี่สิบ นะครับ ในการกินให้ Kid Omega นะครับ หรือว่าเราจะใช้ Nimrod ในการกินนะครับปุ๊บกินเข้าไปก็คือการทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งนะครับ ปึ้ง แล้วเราจะได้รับพลังต่อสู้นะครับ ของการ์ดใบนั้นนั่นเอง กลายเป็น หก พลัง สิบอ่ะ ห้า ห้า จี้พลัง สิบสอง แต่แยกออกมาอีกนะครับ win con ของเราตอนปิดเกมถ้าเราใช้ Kid Omega ในการเล่น Black Panther นะครับ turn ที่ หก นะครับ เราจะเล่น Elixir ถ้าเรามี Elixir บนมือนะครับ ใน turn ที่ หก เพราะว่า Elixir บอกว่าเปิดตัวชุบการ์ดที่ถูกทำลายไปของคุณใน turn ก่อนกลับมาในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่นะครับ หนึ่งใบนะครับ ทำให้เราทำลาย Black Panther ไปปุ๊บ เราก็จะได้ Black Panther กลับมาในพลัง ยี่สิบ และคูณ สอง อีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าหรือเราจะได้ Nimrod กลับมานะครับ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ตัว สิบสอง ก็ได้ครับ อ่ะ Nimrod ตัว สิบสอง กลับมาในพื้นที่นะครับ แล้วเราก็ใช้ Venom ในการกินเพื่อให้กระจายตัวเพิ่มก็ได้นะครับ เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มี Kid Omega เลย เราต้องทำไง เราจะมีอีก win con หนึ่งครับ คือการให้ Symbiote Spider-Man หรือใช้ชุนลิ ในการ buff พลังให้ Black Panther ไปเลยนะครับ หรือเรากิน Black Panther เข้าไปเป็นให้ Symbiote กิน Black Panther เข้าไป เพื่อให้ตัวเขาใหญ่ขึ้นนั่นเองครับผมมีพลังเยอะขึ้น เราใช้อนิมโซล่าในการทำลายตัวละครนั้นทิ้ง เพื่อแยกออกมา ในพื้นที่อื่นนั่นเองนะครับ ถ้า deck นี้ขาดใบไหนไปสามารถแทนกันได้นะครับ ผมก็ขอแนะนำว่า Mister Fantastic First Step นะครับ ถ้าเราไม่มีนะ ถ้าเราไม่มีนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเป็น Surge ครับ ใส่มาแทนกันได้นะ หรือว่า ถ้าเราไม่มี Iron Lad Iron Lad นะครับ เราไม่มี Iron Lad เราสามารถใส่ใบไหนได้บ้าง นะครับ ผมขอแนะนำเป็น Gwenpool ครับ อ่า เราสามารถใส่ Gwenpool เพื่อมา buff พลังบนมือให้แข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ แล้วถ้าบอกว่าพี่ครับผมไม่มี Symbiote Spider-Man ทำไงดี ผมขอแนะนำใส่เป็น Phoenix Force นะครับ เพื่อให้เราสามารถได้ชุบตัวที่เราฆ่าทิ้งไปใน turn ที่ ห้า นะครับ ใน turn สุดท้ายเพื่อเป็น play ปิดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สั้นๆนะครับ ไปดู win rate กันเลยดีกว่า win rate ของ deck นี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ผมคิวบวกมา สิบสี่ นะ แต่ถามว่าเรื่องความสนุกเนี่ย ให้สนุกมากเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆนะครับ ถ้ามันติดนะ นะฮะ ไปรับชมเกมกันเลยดีกว่าครับ Let's go ไม่แล้วกันนะ วันนี้ หรือว่าเพราะว่ามันไอ้นี่วะ เออ ทำไมอ่ะ โอ้ Kid Omega น่าเล่นมาก ดูได้ยัง อ่านไม่ตั้งใจเลย ตั้งใจแล้ว แบบนะ มันอะไรอ่ะ ทำไมมันแปลกๆอ่ะ ลอง alert ใหม่ได้ปะ แป๊บนะครับ ขออนุญาตดู alert สักครู่สักครู่
ทดสอบ
มันเด้งจอไหมครับ ดูได้ มันมันเด้งจอไหมอ่ะ ประเด็นคือมันเด้งจอไหม อ๋อ ผมบันทึก อ่ะ overlay ไม่ได้อยู่หรือติดตั้งไม่ถูกต้องอ่ะ น่าจะเออจริงและ สักครู่นะครับ ระบบ อี เอ็กซ์ พี คืออะไร คือระบบที่จะทำให้ อ่า เราไอ้นี่นะครับ แบบว่า top top flag ของแบบเวลาเราพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย ช่วยด้วยโทเค็นไม่พอ เดอะทิงผมต้องรอ ซื้อเดอะทิงที่ท้ายสัปดาห์เลย ไหวชิว นี่แม่งเลยแล้วกัน ไปลุ้นเอาว่าโดน Kid Omega อันนี้ได้อะไรมานะครับ ชุนลี โอ้ my god โอ้โหเขาย้อนเวลา แบบต่อต่อเหรอ น่าจะประมาณนั้น แย่แล้ว โดเนทมีปัญหา วันนี้ วันนี้โดเนทมีปัญหา ผมไม่สามารถ ผมไม่สามารถทำอะไรได้ เขาไป อืม ว่าจะ นี่ คัดไซก่อนหน่อย <laughs> มัน มันเป็นปัญหาที่ทิปมีอะครับ ผมอาจจะเดี๋ยวต้องไปนั่งดู overlay อีกทีหนึ่ง มันแก้ไม่ได้อะตอนเนี้ย เล่นก่อน โอ้ my god ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษด้วยนะครับ เครียดว่ะ เครียดว่ะ แม่งโดเนทไม่ขึ้นจอ เครียดว่ะ The Hood ผมมีคำถามเว้ย ถ้าสมมุติว่า จะลองเล่น อะไรแล้วนั่น ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าผมเล่น Black Panther และรวมร่างและกด Active ไปจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าลองกด Active ดู เล่นไปเลย หรอ เนาะ เนาไม่มา งำรวมร่าง ถูกต้อง ฟึบ อันนี้อุด อันนี้เล่น อันนี้อยากรู้ อันนี้อยากรู้ ผมเปิดก่อนใช่ไหม ผม วี อาร์ Venom เปียงเข้าไป Victoria Hand เขามีเปลี่ยนพื้นที่เหรอ ไม่นี่ ฟิก้า
โอ้ snap
เขาเล่นอะไรอ่ะ
ชัยชนะ
ผมมีคำถามครับ ผมมีคำถามสำหรับคนที่เล่น Kid Omega แล้ว ถ้าสมมุติว่าผมกด Symbiote รวมร่างกับ Nimrod ตอน แล้วผมกด Kid Omega มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า Symbiote ผมจะไม่รวมร่างใช่ไหม หรือรวม อืม โอ้ my god ไม่สิ ผมเล่นมิสเตอร์แฟนได้ สวย เธอหน้าเล่นกาแล็กต้า แล้วก็ ถูกต้อง เธอหน้าเล่นกาแล็กต้า แฟนตาติคา โอ้โห
คู่ต่อสู้สนับ
วูมาเวล บึม บึม วึบ อือหือ เวนอมเหรอ อาจจะเป็นทางออกถ้ามีเวนอม อีเร็กเซอร์ เอ่อ เรียก เขาน่าจะเล่น ฮัก อ่า เลดฮัก ไหวเหรอ วากันดาจงเจริญ ชุลี อืม ใหญ่เวอร์ ใหญ่เวอร์ This is a เวอร์เกิน ความฝันที่เป็นจริง อืม Kid omega ขึ้นมาแบกกี่โมงตอนเนี้ย โอ้โห พูดปุ๊บก็มาเลย นิมล็อต อ่า แบ็คแพนเตอร์ นิมล็อต อะไรมาก็ได้ตอนเนี้ย อืม คาเนต ตืด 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 โอเค แบ็คแพนเตอร์ ลูฟี่ เฮ้ย หรือว่าอย่างนี้ได้ เดี๋ยวนะ นิมชุลิใช่ไหม ชุลิ กด Kid omega แล้วไปอย่างนี้เหรอ ว้าว พลังจะขนาดไหนเนี่ย สิบ ยี่สิบ ซ้ายผมมียี่สิบสี่
โอ้ snap
แล้วก็เล่น Elixir เลนกลาง เท่ากับว่าซ้ายจะมีสี่กลางจะมีสี่สิบขวาจะมียี่สิบขวาจะมีสิบหกใหญ่มากๆ บึม จงเจริญเออเฟลิสบูฟ Elixir Venom เปิดก่อน เท่ากับชนะ เป็นเด็คที่ค่อนข้างเล่นและสนุกมากๆเลยนะครับ สำหรับ Kid Omega นะครับ บึ้ม ตัวสี่สิบตัวห้า ห้าสิบเลย เวนอม แคนนอนบอล โอ้โห จบ แต่ก็ชนะดิ
ชัยชนะ
ชาโดคิง เกือบแล้ว ฝั่งนู้นมีลบสามต้องชาโดคิงบุกเดมอนนะฝั่งนู้นนะโอ้ โอ้ คอมโบติด เท่ากับสแนฟ เคิร์ฟสวยเท่ากับสแนฟ
กำลังเล็งเป้าหมาย
กำลังเล็งเป้าหมาย ลาวันน่า เด็กอะไรอ่ะ โบ้อ่ะ โบ้สี่หรอ น็อกเทิร์น สี่ กำลังคิดอยู่ว่า ปึ๊บ กด Kid Omega นิมรอดกระจายตัวสิบสอง เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว ไม่แย่ โบสี่จริงด้วย บัฟ ตัวสิบสองกระจาย มีทีก เจ็ดเจ็ดสิบสี่ สิบสี่เป็นเก้าเป็นสิบ โบสี่เป็นสิบ บึ้มบึ้ม โอ้
คู่ต่อสู้สนับ
ง่ำ อิเล็กเซอร์ เรา คือเวนอม นี่ไงล่ะ กระโดดไปเลยบวกแปด
ชัยชนะ
เจอเมอร์ลินนะดิ ชีวิต เมอร์ลินนะ แต่ก็เอาเถอะยังไงก็แพ้ โถ่เอ้ย เศร้าเลย เอสเม่ คุคู่ อืม นิมลอต ได้ไหม ดิมลอต Kid Omega กัสซันได้ เศษ ดวลเดือดกันไหม ได้ เดี๋ยวจบตานี้ก่อนนะครับ ไอหยอกหยอก โอ้โห ไม่หยอกแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ แบบนี้นิมรอดผมจะตัวเท่าไหร่วะ งับ ปุ๊บ เปิดตัวอีกรอบ วีดวีดตัวยี่สิบ negative ซะด้วย ไปดู
ตัดหัวไปหนึ่ง ดึงลอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง
นี่ตัวละยี่สิบ <laughs> ไปเลย โอเค ถ้างั้น ผมขออนุญาตไปแก้ อ่า Streamlabs ก่อนนะครับทุกคน เล่น Snap ให้สนุกครับ พบกันพรุ่งนี้อย่ามาเล่นกับคนดูนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วครับ